ดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้ะ
ข้ามไป
อ่าที่ท่านเห็นคือ
มานี่อันนี้มา
น้องไรมอนนะคะกำลังข้ามพี่จะเด็ดจ้า
เอา ตีหัวในโป๊กโป๊กหน่อยตีหัว
อ่าสวัสดีนะคะคุณพ่อแม่ เอฟ ซี จะตีหัวจ้ะ
ตีตีเลยหอมแก้มตี
อ่ะ
เออ
อ่าจ้ะ
ตีเออตี
ให้พี่มอน น้องไรมอนนะคะ
ตีเออ
ที่คุณพ่อคุณแม่เห็นข้างหน้าจ้ะ
เออตีเออเธอกุหลาบหน่อยตีเออตี
ข้ามพี่อุ้มนะคะข้ามพี่จะเด็ดจ้ะ
ตี ตี เออเคาะโป๊กโป๊กหน่อยเออเคาะเคาะ เออมาข้ามไป เอาแตะข้ามไปข้าม ข้ามไปข้ามไปไป ข้ามไป ข้ามไป
นะเห็นพี่อุ้มจะกล้าข้ามไหม
ครับ
อาจจะกล้าข้ามพี่อุ้มไหมคะอาจจะ
รู้รู้รู้ เออ
อ่าจ้ะ
ข้ามไป ไปไป เอานั่นเองชีวิตของชนะลูกเรา ข้ามไป ดู ดู เออ ข้ามไป ดู ดูไปดูไปไปดูไป
อ่าอันนี้คือการ
ไปดูดู
ซ้อมนะจ๊ะซ้อมจ้ะ
เออ
เออจ้าจ้าเออเก่ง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 นะอีกรอบสิ
อ่า
อ่า
มาที่
อ่าเก่ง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 
อะไรอย่างนี้กูละ
อ่าทำดีมีรางวัลจ้า
ปักม่วงสุกจ้า
<laughs> บางม่วงสุกจ้าประควานว่านะจ๊ะ
มา
อ่าทำดีมีรางวัลค่ะ <laughs> พนักงานนวดเป็นยังไงคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์ทีหลังนะพนักงานโดนนวด
เอาลองยางรอครับ
<laughs> หนูลองยาจ้าประควานว่านะจ๊ะ
ลองยางรอลงนะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนแม่บัวทองนะคะ
เอาขาที่ชิดหน่อยลูกเออขาที่ชิด
อ่าที่ท่านเห็นข้างหน้านะคะ น้องไรมอนนะคะกำลัง ฝึกข้ามนะคะ มน
ดี
นักท่องเที่ยวท่านแรกของเราน้องจะเด็ดนะจ๊ะ <laughs> กำลังซ้อมข้ามนักท่องเที่ยวจ้ะ
ดีดี
คาดว่าเราจะพอควานจะปั้นให้พี่มอนเป็น <laughs> เป็นหมอนวดนะจ๊ะนี่จ้ะหมอนวดจ้ะหมอนวดลานแสดงนะจ๊ะ
เออ ดี
เพื่อเป็นสเปรย์ให้เขานะคะ ช่วยนะจ๊ะ
ดี
<laughs> อ่ะนวดจ้ะนวดนวดจ้ะนวดอาลีลาการนวดจ้ะ
ไป
อ่านวดจ้ะพี่พี่จะเด็ดไม่ค่อยเท่าไหร่นะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะมาดูพี่อุ้มจ้ะ
ดูไป ดี
อ่ะสองสีพี่น้องอย่าพี่อุ้มจ้ะว่ายังไง
ดี
กล้าตีพี่อุ้มไหมน้อง
ดี ดี ดี
อ่าจ้ะอ่าจ้ะจ้ะตี
ดี
<laughs>
ดี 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 เออไปข้ามไป ไปข้ามไป ข้ามไป
อ่าว่ายังไงจะกล้าข้ามพี่อุ้มไหม
ข้ามไป ดูข้ามไปอย่าไป ดูเออข้ามไป
เออเก่งเก่งเก่งค่ะเก่งค่ะ
ไปไป เออ
เออเก่งเก่งจ้าเก่งจ้า
ไป ข้ามไป ดู
อ่าเก่งจ้าเก่ง
เออไปไป ดูดูไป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  สูงสูงสูง ไม่จะเลือกงงกันแล้วกันมาไปไหมมา เอออยากจะเลือกดีเลย เออ
เลอะเตนะได้เฮ้ยสาม อ่าจะทำดีมีรางวัลจ้าไม่ค่ะเอาอีกจ้าอีกจ้า <laughs> อีกรอบหนึ่ง
เอาไปจ้า เอาอีกรอบเลยจ้า สามรอบสามรอบ เออจะได้เป็นสิริมงคล
นะสิริมงคลจะเอาไงก็ได้ในให้ให้ตรวจให้ตรวจหมอนวดคนแรกหน่อยสิ บอกไงสิ
ไงบุญไง
<laughs> หมอนวดท่านแรกโอ้นักท่องเที่ยวท่านแรกนอนไงสินักท่องเที่ยวเสื้อแดงนะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะให้พี่ จะให้จะให้พี่ม่อน
ดูมา
ถ้าถ้าถ้าพี่ม่อนกับน้องจะเด็ดนี่คือพี่ม่อนเป็นพี่นะคะน้องจะเด็ดเป็นน้องจ้ะแต่ถ้ากับพี่อุ้มเป็น
ดี
ถ้าพี่อุ้มกับพี่ม่อนนี่พี่อุ้มเป็นพี่นะคะ
ดี ดี
อ๋อพี่พี่อุ้มเป็นพี่น้องไรมอนเป็นน้องพี่อุ้มจ้ะ
ดี ข้ามไป
อาจารย์คุณอ่านักท่องเที่ยวท่านแรกนะคะน้องจะเด็ดเออเออหนึ่งสองอ่าข้ามจ้ะเออคล่องแล้วคล่องแล้วเก่งแล้ว
ดูเออ
อ่าเก่งแล้วจ้ะเก่งแล้ว
เออมา ดี หัวตีหัวหัวตีเออเออตีตีตี ตี
<laughs>
ตี
ให้พรจะให้พรอาเคาะตีตีลูกพี่สาวตัวเองไม่กล้า
ตี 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 ตี
ทำ
ตี
ไม่กล้าทำ
ไป อาไปมานี่ เอาไป เอา ดู มา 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 มา
อันนี้คือวันแรกนะคะนี่วันแรกจ้าเออเก่งเก่งเก่งนะจ๊ะ
เออ
อันนี้วันแรกจา
อ่าพอแล้วลูก้ลุกขึ้นมา
อ่ะขอบคุณค่ะในขอบคุณค่ะสิ
มาขอบคุณกันแล้ว
อ่ะขอบคุณขอบคุณค่ะเอ้น่ารักน่ารักอ่าเก่งเก่งจ้าคนเก่งนะจ๊ะอ่ะในก็สัมภาษณ์ <laughs> สัมภาษณ์แขกแขกนักท่องเที่ยวเป็นยังไงคะนักท่องเที่ยวรู้สึกยังไงคะ
เลี้ยงด้วย อ่า เอาอีกทีแล้วเลย มามามา
โจ๊ะค่ะ
โจ๊ะค่ะอ๋อจ้ะ อ๋อค่ะค่ะ
เที่ยวกับโจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ จากกันก็ฝากเอ็นดูฝาก เอ็นดูน้องไรมอนนะคะฝากรักฝากเอ็นดูขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะโอ้โอ้ยังยังขอควานยังอาจจะอาบน้ำอีกรอบ <laughs> นักท่องเที่ยวของเราก็ถือเสื่อคนละผืน จ้าจ้า เก็บอุปกรณ์ของตัวเองนะจ้าคนละผืนจ้า
หมุนนะหมุนนะ
โอ้ย้อนแสง
ลากบนสูง
อืม
สูง เออ
อ่ะเข้าห้องน้ำค่ะ อ๋ออ๋อดูจากคุณพ่อคุณแม่ถ้าจะเข้าห้องน้ำนะคะ ต้องเก็บ อ่าต้องถอยนะจ๊ะอันนี้คือการฝึกนะจ๊ะฝึก อ่าพ่อควานฝึกนะคะ นี่เข้าห้องน้ำน้องไรมอนเข้าห้องน้ำจ้ะ เออ อ่า ต้องอย่าเลียลาดนะจ๊ะพ่อควานว่านะจ๊ะ อ่าจ้ะเอาเข้าห้องน้ำหัว โอ้จ้ะ อ่ารางวัลจ้ะ อ่ารางวัลคนทำดีนะจ๊ะ ส่วนมากถ้าเราฝึกน้องช้างก็ประมาณนี้นะคะ คือเราต้องมีรางวัลให้เขานะคะมันสิ่งจูงใจล่อใจนะจ๊ะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าของเรานะคะ ตอนเช้าจ้ะ ส่วนมากถ้าซ้อมอะไรเราก็จะซ้อมตอนเช้านะคะไม่ก็ตอนพอควานว่างนะจ๊ะ หืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากเอ็นดูน้องไรมอนด้วยนะคะ ฝากรักฝากเอ็นดูน้องไรมอนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันต่อไป คลิปต่อไปค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดี